สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ Chef Long เช่นเดิม วันนี้เราจะมาทำขนมเพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลา ทำอาหารมาเยอะแล้ววันนี้ทำขนม นะครับ ขนมทุกคนก็รู้จักดี แต่ดูก่อนว่ามีอะไร ค่อยบอกว่าทำอะไร ตามมาเลย วันนี้เราจะมาทำขนมฝรั่งนะจ๊ะ ขนมฝรั่ง อันนี้แป้งหมี่เนาะ แป้งหมี่ แป้งหมี่ แป้งตาห่านนะจ๊ะ ผมอยากจะให้ทุกคนได้จดนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมนะ แป้งหมี่ตาห่าน นะครับ มาตามมา เกลือ สิบ กรัม นะครับ เกลือ สิบ กรัมเนาะ น้ำตาล สองร้อย กรัม นะครับ ยีสต์ ยีสต์ของเรา สองร้อยยี่สิบ กรัม อ๋อไม่ใช่ ยีสต์นี่ สามสิบห้า กรัม ต้องขอโทษด้วย ยีสต์ สามสิบห้า กรัม อ้าว มาดูเนย นะครับ เนย สองร้อยยี่สิบ กรัม เนยนะจ๊ะ ไข่ไก่ เอ่อ ไข่ไก่ เอาแต่ไข่แดงนะจ๊ะ สิบสอง ฟองนะจ๊ะ ต่อด้วยน้ำเปล่านะครับ สองร้อย กรัม นะครับ มาตรงนี้คือนม นมจืดนะจ๊ะ นมจืดอะไรก็ได้นะจ๊ะ ห้าร้อย กรัม นะเพื่อนๆ จดไว้นะจ๊ะ อ่า อันนี้ ความละเอียดเยอะนะ อย่าเพิ่งกดหนีแล้วกดกระโดดไปไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ ไม่รู้นะจ๊ะ โอเค แล้วเรามาทำกันเลย วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ วันนี้เราเอาแป้งใส่เข้าไปในเครื่อง เครื่องปั่นนะฮะ เพื่อนๆที่คนที่มีที่บ้านมีเครื่องปั่นนะ แต่ถ้าไม่มีเครื่องปั่นเนี่ย เราจะใช้น้ำเย็น นะครับ เมื่อกี้ที่บอกแล้วมันมีน้ำเย็นเนาะ น้ำเปล่านะ แต่ถ้าใช้เครื่อง นะ เราก็ใช้น้ำอุณหภูมิปกติ นะครับ เราใส่ทุกอย่าง เราทุกอย่างใส่ลงไปเลย เมื่อกี้เราที่บอกนะว่าน้ำเปล่า สองร้อย กรัมเนี่ย ถ้านวดใส่มือเนี่ยใช้น้ำเย็น นะ น้ำออกจากตู้นะครับ แต่ใช้เครื่อง ที่บ้านถ้ามีเครื่องปั่นแป้งนะ เราก็ใช้น้ำธรรมดา เพราะว่า เวลาใช้เวลานวดมันใช้เวลาต้องใช้เวลา นะครับ อ่า เราทุกอย่างใส่แล้ว ทีนี้เราเปิด อย่าเพิ่งเปิดแรงนะฮะ เปิดเบาๆก่อน อ่า เปิดเบาๆไม่งั้นจะกระเด็น เราเอาน้ำกับนมผสมด้วยกัน นะครับ ใส่ในเหยือกอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเท นะ ค่อยๆเท อันนี้จะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ปั่น ต้องทุกอย่างเข้ากัน นะครับ อ่า ปั่น อืม หลังจากที่ปั่นไปประมาณสักหนึ่งนาทีช้า ตอนนี้เราปั่น เร็วขึ้น วันนี้เรามาทำขนมก็คือโดนัท นะครับ โดนัท โดนัทมีรู เมื่อไหร่เธอจะมีใจ นี่เป็นไง <laughs> นะครับ อ่า โดนัทที่ไม่มีรูตรงกลางนะ โดนัท ผมก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีสูตรแล้ว ลองดูสูตรนี้ นุ่ม ละมุนปาก อร่อยอย่าบอกใครเชียว อ่า อ่า เราตีแป้ง คือตอนจริงๆมันต้องใช้ไอ้ตะขอเกี่ยวนะครับ พอดีเราไม่มี ใช้ไอ้ตัว ตัวนี้ปั่นเนี่ยมันต้องใช้เวลา ถ้าตะเกียวตะขอเกี่ยวเนี่ย มันนวดได้ดีกว่า นะครับ อ่า แต่ใช้นี่ตีน่าจะใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะ แล้วต้องดูแป้งอีกทีหนึ่งด้วย ว่าใช้เวลานานแค่ไหน อ่า ต้องให้มันตีให้มันเข้ากันก่อน ทั้งหมด ทำขนมก็ต้องใช้เวลาใช้ความละเอียด ต้องใช้ความใจเย็นนะครับ อ่า ใจร้อนไม่ได้ขนมอ่ะ เดี๋ยวมันไม่ฟูไม่ขึ้น อ่า นี่ข้อเสียของไอ้ใบพัดตัวนี้นี่นะ มันเราก็ต้องมาเขี่ย อ่า เขี่ยให้มัน คือตอนนี้มัน มันไม่ ไม่ปั่นไม่โดนนะครับ เราก็ต้องปาดมัน นะ ปาดมันลง นะครับ ปาดมันลง อืม ปาดมันลง นะครับ เพื่อจะ ให้มันได้ปั่นให้มันเข้าเนื้อด้วยกัน นี่ดูผู้ช่วยผมนะครับ เหมือนลูกสาวผมไหมฮะ ดูข้างหลัง หันมาเลยเหรอ หันหน้ามา นี่เหมือนไหม อ่า เหมือนน้องเหมยผมไหมครับ ลูกสาวผม นะ อ่า แล้วก็ปั่นต่อ ครับ อืม คือทำยังไงให้ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ อ่า ข้อเสียของที่ถ้าไม่ใช่ใช้ตะขอ นะฮะ เครื่องนี้ไม่ได้แถมตะขอ เนี่ยข้อเสียของมัน อันนี้เราปั่นมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ถ้าเราเห็นมันติดกันอย่างนี้เราก็ต้องดึงมันออกมานะฮะ แล้วก็กวาดขอบ ขอบไอ้ตัวนี้ตัวถังอ่ะขอบนะ นะ อืม อืม แล้วก็ปั่นประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะใช้เครื่องปั่น ถ้าไม่มีเครื่องปั่นนี่จะยากหน่อยใช้มือนวดนี่โอ้โห ขี้แตกเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราก็เปิดปั่นอีกที ก็ประมาณมีใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะใช้เครื่องนี้ปั่น แต่ถ้าใช้ตะขอนี่น่าจะเร็ว ยี่สิบ นาที น่าจะได้ อ่าใช้ความเร็วอยู่ระดับไหน สอง ระดับสอง นะ เวลาอย่าไปดู ต้องดูที่แป้งด้วย ตอนนี้เรามาเช็คขนมปังนะครับผม อ่า เอามือใส่แป้งแห้งนะฮะ แป้งหมี่แห้งเมื่อกี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงจากขึ้นมา เรามาดูแป้ง ถ้ายังดึงอย่างนี้ขาด ก็แสดงว่าไม่ได้ ถ้าแดงดึงแล้วไม่ขาด แล้วก็เหมือนฟิล์มอ่ะ มองเห็นได้เนี่ย แสดงว่าใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นว่าเวลายังไม่พอ เราก็ต้องปั่นต่อนะครับ อ่า แล้วกวาดให้มันรวมกันก่อน แล้วก็ปั่นต่อ แล้วก็ปั่นต่อ จริงๆใช้ อ่า อยากจะพูดถึงเรื่องน้ำนะฮะ จริงๆเราใช้น้ำเย็นมันจะดีเพราะอะไรรู้ป่ะ เราอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อน เพราะที่บ้านเราอย่างเนี้ย ถ้าไม่มีแอร์เนี่ย มันจะร้อนใช่ไหม ร้อนเนี่ยยีสต์มันจะขึ้นเร็ว อ่า เพราะฉะนั้นว่า เอ่อ แนะนำว่าใช้น้ำเย็น แม้จะเครื่องปั่นหรือนะใช้มือนวด นมก็คือเอาจากตู้เย็นเลย ทุกอย่างเย็น มันจะได้ชะลอ อ่า ตัวยีสต์ไม่ให้มันขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อ่า ขึ้นเร็วเกินไปแล้วเราทำไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวมันจะเลยเวลาแล้วมันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าตาย ยีสต์ตาย ฟูเกินไปนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำเย็นนมเย็นเลย ดีกว่า อาจจะมีเพื่อนๆถามว่าทำไมใช้แป้งตาห่านไม่ใช้แป้งบัวแดง บัวแดงเนี่ยจะเป็นแป้งเค้กทำเค้กเนาะ อ่า ตาห่านเนี่ยแป้งพวกทำขนมปัง จะมีเขาเรียกว่ามันจะเหนียวนะฮะ มันจะเหนียวกว่ากันนะ ขนมปังมันต้องนุ่ม ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าแป้งมันต่างกันนะฮะ อ่า ส่วนมากคนที่ทำขนมปังนี่จะเป็นแป้งตาห่านนะจ๊ะ อ่า อันนี้ก็ต้องแยกแยะ อืม อันนี้เราปั่นไปก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วยี่สิบห้านาที แป้งก็อย่างที่ผมบอกต้องใช้ตะขอจะดีกว่า ใช้นี่สามสิบนาทียังไม่น่าจะยังไม่ได้ สูตรนี้ก็เอาขายได้นะฮะนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูจบนะ แล้วเอาไปทำดู นะครับ ตอนนี้เราประมาณสามสิบนาทีแล้ว เรามาเช็คใหม่นะครับ เช็คแป้งใหม่ ว่ามันเหนียวพอไหม อืม มันก็จะติดมือหน่อยนึงเราถึงต้องใส่แป้งแห้ง จับเพื่อจะไม่ให้ติดมือ อ่าดู น้องดึง นะครับ อ่าโอ้ยใกล้เคียงแล้ว อ่า
ยังขาด
ก็ก็ยังขาดอยู่มีนิดหนึ่งนะฮะ อ่า เนาะยังขาดอยู่ ปั่นต่อ แล้วปั่นอีกทีหนึ่ง
ประมาณห้านาที
อีกห้านาที เออ โอเค เรามาเช็คดูอีกรอบ
ได้แล้ว
อืมนี่นี่ต้องอย่างนี้นะครับ
ไม่ขาด
เพื่อนๆ นะ
ยังไง
อ่า อ่า มันเหมือนฟิล์มอะมองเห็น นะครับ น่าอันนี้ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ เพื่อนๆ ได้เลย ทีนี้เราก็เอาขึ้นเลยจ้า เราเตรียมกระมังไว้สองใบนะครับ เอาแป้งแห้งลงไปหน่อย เพื่อจะไม่ให้มันติดนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไร เราแบ่งครึ่ง เนี่ย เราเอาขึ้นมา ทำให้มันเป็นก้อนอย่างนี้ นะครับ ก้อนกลมๆ ปั้นให้มันกลมๆ อย่ากดหนีนะจ๊ะ เพราะว่าความ อ่า ไอ้นี่มันเยอะนะครับ ถ้าคุณกดหนีคุณไม่เห็นขั้นตอนการทำ ก็เท่ากับ ศูนย์เปล่า อ่า อันนี้นะครับ
ก็ปิด
เดี๋ยวปิดฟิล์มไว้ เรา เราตัวนี้ปิดฟิล์ม ปิดฟิล์มเพื่อพักแป้งให้มัน อ่า ขึ้นเท่าตัว ก็ประมาณ อ่า ครึ่งชั่วโมง ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ อากาศ นะครับ อุณหภูมิห้อง ก็คือในครัวมีแอร์ มันก็ใช้ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าอุณหภูมิข้างนอก อ่าเราก็จะเร็วขึ้น อาจจะยี่สิบห้านะยี่สิบนาทีอาจจะฟูได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็วางบน เครื่องคือไอตัวเครื่องอบเนี่ยมันร้อน นะครับอ่าวางเข้าเข้าไปข้างบน เพื่อให้แป้งมันขึ้นเร็วขึ้น นะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรประสบการณ์นะครับคนที่เคยทำน่าจะรู้อันนี้เป็นประสบการณ์เนาะ อ่าที่ต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับขึ้นมาเข้าตัวแล้วนะแล้วทีนี้เราจะแบ่งนะครับเราจะมีสองขั้นตอนขั้นตอนแรกที่เราตีเสร็จแล้วเราปล่อยมันขึ้น ขึ้นหนึ่งเท่าตัวขั้นตอนที่สองเราต้องมาแบ่งแบ่งเป็นลูกๆแล้วก็ทำไปให้กลมแล้วก็มารออีกรอบหนึ่งให้มันขึ้นก่อนที่จะทอดนะจ๊ะโอเคเรามาแบ่งกันเลย เนี่ยที่เราบอกให้ใส่แป้งแห้งนี่นะจะไม่ติดนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เรานะ อ่า เราใส่กระดาษรองไว้ จะไม่ติด อืม เอ่อเราเอาเล็กเอาใหญ่ก็แล้วแต่เราอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ก็ตัดแบ่งเลยทีนี้ อ่าตัดแบ่งอย่างนี้เลย นะครับ จะทำให้เสร็จไปหมดก่อน แล้วค่อยค่อยค่อยเจาะรู
ก็ได้
ทีนี้เรามาปั้นกลมกลมๆนะจ๊ะ
ไม่
นี่
ระวังทิ่มตา
อ่ะ นะดูมือนะ อ่าเห็นไหม อ่าปั้นให้กลมนะจ๊ะ อ่า ทีนี้เราก็เป็นอันเสร็จสิ้นหนึ่งขั้นตอนทีนี้ก็รอให้มันขึ้นอย่างเดียวตอนนี้นะจ๊ะ รอให้มันขึ้น นะครับนี่ อ่า นะยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ เอาไปทำขายได้นะเนี่ยต่อยอดได้เลยเรื่องนี้ นะครับ YouTube Chef Long ไม่ได้ให้ดูอย่างเดียวนะก็ให้มีเงินมีทองด้วย นะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับการการทำให้มันกลมๆนะครับ นี่มืออาชีพสองข้างเลย นะครับ ทีนี้ก็รออีก ให้มันขึ้นอีกเท่าตัว เพื่อนๆต้องระวังนะฮะเวลาเรา อย่าให้มันติดกันเยอะนะเพราะว่ามันจะฟูขึ้นมาเดี๋ยวมัน เนาะเราให้มันแยกกันอยู่
แม่ค่ะอยู่นี่
อ่าปั้นเสร็จแล้วเราก็เอาฟิล์มปิดเพื่อจะไม่ให้ผิวมันโดนลมมันแห้ง แล้วก็วางที่อ่าอุ่นๆ เพื่อจะให้มันอ่า เขาเรียกว่าพองขึ้นนะครับอีกเท่าตัวเหมือนเดิมนะขั้นตอนที่สอง นะครับอ่า แล้วจากนี้ไปเราก็ไปทอด เรามาดูกันเจาะรูนะจ๊ะให้มันพองขึ้นอย่างเนี้ย แล้วก็เอาอ่า นี่ การเจาะรู <laughs> ของเราเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมบอกว่าอย่าไว้ใกล้ใกล้เกินไปนะเดี๋ยวมันก็จะติด ทีนี้เราก็ เราเจาะรูเสร็จแล้วเราก็ทอดได้แล้ว เวลาเราทอดน้ำมันอย่าร้อนมากนะ ก็ต้องใช้ประสบการณ์เลยไม่มีตัววัด อ่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีน้ำตาลมันไหม้ง่าย นะครับ นี่ทอดเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเห็นไหมยังไม่ได้ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาล นะครับเดี๋ยวดูกลับแล้วทอดข้างฝั่งหนึ่งสีได้เราก็กลับเนาะเดี๋ยวดู ทอดไปก่อน แล้วก็เอาตะเกียบ เขี่ยเขี่ยอย่างนี้หน่อย นะจ๊ะทอดนี่ก็สำคัญนะอืม อืมแล้วก็ดูดูมันหน่อย สีได้ก็ขึ้นนะได้เลย อืมกลับละอืม เห็นไหมเออเห็นไหมทอดแป๊บเดียวเอง ทอดแป๊บเดียวเอง เพราะว่าแป้งมันบางมันฟูไง น้ำตาลมันมี อย่าร้อนมากร้อนมากจะไหม้ นะครับ สวยงามมาก ค่อยๆทอด เดี๋ยว เดี๋ยวร้อนน้ำตาลเหรอ แล้วก็มาวางอย่างนี้ เราถ้ามีก็กดมันหน่อย เพื่อจะให้ทอดข้างๆโดน นะครับ นี่ เตรียมตะแกรงแบบนี้รองน้ำมัน นะครับ อ่าสีได้แล้วเอาขึ้น แล้วก็มาวาง โอเค มันก็เป็นขั้นตอนอย่างเนี้ย ครับ เดี๋ยวไปกินเปล่าๆอยู่นี่ก่อน ลองดู อันนี้ไม่ใส่น้ำตาล ฟูดี ฟูนะ นุ่ม อืม เพื่อนๆอย่าลืมไปทำดูนะ โรยน้ำตาลก็คือโรยเลยข้างบน อยากจะโรยช็อกโกแลต ก็เอาช็อกโกแลตลายๆนะครับก็วางตะแกรงตรงนู้นแล้วก็ราดลงไป แล้วก็ที่เหลือเอาจินตนาการเอา ว่า เราอยากได้แนวไหน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม แล้วก็ ให้กำลังใจ นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆผมก็จะ ทำคลิปต่อไป นะขอบคุณครับสวัสดีครับผม